<laughs> ตัวบงไรกับแปรตั้งแต่อยู่นี่มันอยากสนับสนุนผมนะ
คือว่ามีอยู่นะกินนี่
หัว ใช่
เอ๊
อืมเงินเมียหายกินนี่ <laughs> พาขล่มได้เหรอเนาะ
เยอะ เอาอะไรแล้ว
อ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่บนรถเลยมาเนี่ย ไปทำแม่อยู่ดีเป็นคนขับ <laughs> เสียวอยู่ได้เนาะ โอ้ย
เดี๋ยวสิ
สิพากันไปงานดองให้พี่น้องเลยจังหวะเปิดเลิกแล้วปะจ๊ะ
ตั้งถั่วตั้งเกียบแล้ว
แม่ ไปนั่งถ้วยบ่ เออ งานดองปะ ไปสู้ป้าอยู่เพื่อนไม่เท่าให้พี่น้อง ว่านี่ก็มีงานบุญวะงานบุญนะกะ เออ
แต่ว่า
ปิ๊กปิ๊กแล้ว
นี่แต่ว่า
อ่ะมันนี่วะสะ
บ้านนี่นะ
แม่นบ่ เอากันมาบ้านนี่เลย
ไหน
ดิ
เป็นที่ที่สามที่สอง เพิ่นได้ทึกวาน
เบิ่งพิษสัตว์เนาะ เออเย็น
นะนะนะ
ขับรถก็เย็นพี่น้องเลย อันนั่งนี่ก็ไม่ไม่ได้เป็นนั่ง
มันเป็น
มันบอกบอกนี่มันคือ
มันสูงบ่
มันคือมันคือเอ็นเอ็นนะ
เห็นแล้วคนมาเลยนางตก
ไป เด็กๆหน่อยกำลังเข้าห้องเรียนไปพี่น้องเลย ย่า
ตายเหมือนปีกเต้น
ตาย ฮะ
เอา
ไปดิ นะ
ดังกัน
ข่าวกันจะว่า พวกเข่ากระเป๋า
กันขึ้นสิกระโปรง
เออ ได้มาใส่กระโปรงเลยเด้อ
ย่าตัวเป็นได้ดี ฮะ
ยาเป็นได้ยาตัวเรา
แต่ไข่อยู่กับไข่ถึงไหนนะ
ไปให้พี่น้องเลย บัวข่าวกันบ่
ตอนนี้
ข่าวติ ให้พี่น้อง ไปให้พี่น้องเลย ทางป้าว่าแต่งตัวว่าข่าวก็กระเป๋าเลยประสัท
เอา
เห็นได้สันเนาะ
ไปไป โอ้ยจะไปแล้วยังไงนี่
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เอาเมื่อแม่อยากกินข้าวนี่
ป้าป้า
ตัวใหญ่ติ
ไปเพิ่นเพิ่นเปิดเพลงกันหน่อย
แม่บ้าน
เปิดเนาะเปิดเปิดเพลงเข้ากับถ่ายคลิปไม่ได้แน่นี่
มาล่มได้คนไปกินนะเฮ้ย ตกไข่ขาวมา
ขามาพากันขี่รถ
บอกให้ เอออยู่ตรงตูน่ะลุง มันก็เราอยู่หันเลยก็มันก็รักกันมันก็ได้ลงว่าแหละ หาลงหลังนั่น ตลาดนะ ดูดิสวยซะ
สอนตู่ละ สอน หิวเมื่อแล้วเนาะ
อ๋อถ้าหาพันกันเฮ็ดตัว
ยังไงนี่ล่ะ กันได้ค่ะ อ้าวนี่แหละคนหักน้องไปพอกันนี่ เอาเลขว่าใจ เนาะโอ้ยตายเนาะ ยาได้ใส่คำแรก ตู้เพลงที่เปิดได้เว้ย ฮะได้ว่าเพลงอะไร บอก พี่น้องเอ้ยกลับบ้านเลย ทั้ง
งามเลย
<laughs> ค่ะ ทั้งหิวทั้งห่อให้พี่น้องเอ้ย นั่งกินน้ำห่อเมื่อน้ำ <laughs> ไปอีกแล้ว เนาะ เด้หกสิบเจ็ดสิบพอได้เฮ้ย เจ็ดสิบเลย เจ็ดสิบพัน เจ็ดสิบพันทั้งหิวทั้งห่อทั้งกิน <laughs> สาดเนาะ
แต่เป็นท่านกันตาพัน
โอ้ ย พ่อแม่น่ะก็หิวมาให้มาแล้วนี่น่ะ <laughs> น้ำกระดูก <laughs> สิทิมก็สิได้เนาะเอาเมื่อก่อยให้มาจะกินแซ่บนัวจ้ะ
เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นนั่นข้อถวยอันแบบว่าให้เพิ่นสึกบุกถิ่นนะ ให้ได้มันเก็บถวยเป่าเมื่อนางแล้วนะ
แกงแล้วก็แซ่บได้แกงเนาะ เราเราอบป่ะอบเอาป่ะเอออบเอาเลยแซ่บเลย ให้ก็แกงอยู่ได้เนาะแกงมันอยากเอ้ยอย่างก็อยากเป็นอย่างเป็นไข่ ไปไปมาไวนะเฮานะว่าได้นั่งหึงให้พี่น้องเลย หึงเติบบ่ อ้าว ใช่เลย ทำไปลำกัดนะมีแต่คนท่วงมันเป็นนี่ได้ด้วย
มอนชื่อ
<laughs>
เขา เราได้ซิมนะนะ เอามอน ไอ้ลาเพิ่นน่ะมานี่
ใครมาให้ไม่ทัน
นี่
<laughs>
เฮ้ยแม่ ใหญ่หลาดหลาดหลาดคนนี้แบบมี
<laughs> ฮะ
เจ้า
ของเจ้าเด็กอามอนอามอนเพิ่นไหนอามา
ไปห้องคนนอนเนาะ
โย่
เป็นบ่ได้กัน
เจ้าบ่เอา
กันบ่มี
เข้าพักเข้าเอา เอาเอาบ่เอาเอามามา
ตัวก็ได้บ่เอ็งก็ไปนายมาให้เอาเอาน่ะ
ไม่ใช่
ให้เพิ่นก็ยิ้มเลยเพิ่นก็ฮู้จักเลย
ขอจักอยู่หัวเพิ่น
บ่ยังไง
ใหญ่
ก็ได้
มันไว้ไว้ไว้ดีมาแล้ว
สลีมาอีกแล้วผมสลีกับผม
เอาอีกเอามาใส่กันนะ
อ่าน มามาบ่ทันเด้อบ่ สองถุงสามถุงละ
ตรงไหนตรงตรงจักชื่อของใครวะ
จักจักผู้ใดเพิ่นมาขายก่อนนะ
ให้เดียวคือว่าร้านแม่ให้เดียวมดชื่อเดียว ไปยัง
อันนี้คือยาหมักสลีให้พี่น้องเลย
มามามาสลีมาสลี พกมาพกมา
นี่ชิมหมากกันสามถุงไอ้สามถ้วย
สามถุงเว้ย
ภาษาเอาเอาเมื่อเห็นก็จักถุง
พันเนาะ
เออสิพัน
วันนางอยู่หมู่เก่ากอดกอดกอด
เออเอาเนาะให้ได้ใช่ปะ
นี่หกอันนี้ห้า มันทางไงเลยป่ะ
ที่พักไงจะกินใน
เออเมน
แถมได้ไหมจ๊ะ
กับเจ๊กับเจ๊ มาแทมหอยชะลดน่ะลูกเอาไปแล้ว แล้วเจ้าเขาให้ชิมแล้วก็ให้ยกให้เขาเนี่ย ใจใจขอบใจที่ใจ ใจ
สลีสลีนะ
ถามว่าจะอีกแบบ หวานบ่เลยเด้อ หวานบ่
มักซีรีส์กำลังระบาดนะตอนนี้
แม่น
มันกำลังเริ่ม
ช่วงนี้คนไทยแล้วไทย
แต่หกปีน้อยเนาะสามีของ
แม่นแล้ว
เขาอันลูกแม่บ่ขายนั่นหาเป็นแม่บานอยู่เขาว่าหวานอยู่ บานอยู่บ่ได้บานไปยานอยู่
แต่ว่าเขาเห็นว่าปลูกปลูกมาอยู่เดินจับห้องไปทีหลังแบบนี้ได้หรอ
เฮ็ดยังน่ะ
เอ้าเขาทิ้งควายมาเคาะในกระบอกโลเจ้าลูกมาจะนอนลูกมาจะนอนถึง
พ่อจะปู่ปู่ก็แต่เยอะ
นะ ทิ้งควาย
อ๋อ
ใช่
เอากูให้ แม่ไม่
เอา
โอ้
ไม่พลิกไม่พลิก
ไปดึงไปดึงน้ำบ่ เออ
ไปเป็นไงอ่ะ
ไปเมื่อบ่ล่ะซื้อเด็กน่ะเมื่อใดได้มันแค่เอาพวกของเรา
แล้วเราผ่านไปดีแล้ว
ไป
ยังอยากไปยัดป้า
เมื่อกันบัดเลย เมื่อป้ากันเด้อ
เฮ้ยดีไปแห้ง
แน่นแน่นมุนมัน
เขาบ่อีกชื่อมากิน
เมื่อกันนะ
ไป
สาตื่นจ้ะ
เน่ๆอยู่พอบ่
เขาสั่งเลยนะ
เออ
เขาสั่งว่า
ไปพี่น้อง
ป้าของตัวนี้ใช้ได้บ่
เอาเอากระแตะให้พี่น้องเลย กระแตะมวยก็ได้ ติบเข่าก็ได้เอา
เอ้ย
เนาะ
มันจังว่ายิ่งแยงเนาะ
โอเคมีอยู่แยงนะ
แล้วมันถูกกัด แยงใส่
ของข้าวของข้าวกับสิเพ่ได้ครับบ่ได้ยิบแยงใส่ <laughs> อ่ะตัวที่เจ้ายิบแยงแห่หนูกัดแล้ว <laughs> ไปให้พี่น้องเลย ทำงานก่อน อย่า ไป ลมเย็นใครอยู่วันนี้ไม่ได้เย็นปานใด ธรรมดาวันนี้
เปิดมาจะเงียบแต่มันเย็น
อืม ธรรมดาอยู่ได้มันนี่นะปกติแล้วโอ้ยขี่รถนี่มันจากชิวเอาเลย
เราเมื่อใด
เอออ้าผักแล้วคืองามแท้บอกโอ้ ปลูกได้ได้ผักคืองามแท้ผักนั่น <laughs> เอาสูตรให้เขาแน่ โอ้ยเนาะ เย็นจ้อย
โอ้ยยืนอยู่ไม่นานอะไร
ๆเนาะขี่รถมาเย็นน่ะดิ
เห็นนั่นเห็นดูเขาเจ้า
เอาพอเราเปลี่ยนเข้ามาเออ ตึกมามานี่เห็นแหนมักซรี่ง่วยง่วยอยู่ให้พี่น้องไอ้บาทนี่
อ๋อ ฮะมันเนาะเห็นอยู่เลยครับ
โอ้ยเราอะ
หิวข้าวหิวข้าว เขาเรื่อง
อยู่แต่เขาเนาะ
นั่นก็ ยอดเลยพี่น้องเด้อ คือว่าไปงานรองมาเป็นยังไงนะ
จ่วง เป็นที่ไหน ไปกินแต่กะมาล่ะนะ
กินอะไรกันวะ
<laughs> ทั้งกินทั้งอยู่อะนะ
บ่ได้พ่อนเกี่ยวน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาววะ
มอระเกี้ยวซ้ำ
เอา คนบ่ได้เป็นคนบ้านเดียวกันบ่
โบเจ้าสาวเป็นคนบ้านเอิญ
อืม
เพราะว่าเจ้าสาวอยู่พี่เลยผูกอยู่พี่เลย
มันใช่ว่าก็เฮ็ดอยู่ทางเฮือนเจ้าบ่าวพี่เลย
แม่น
ก็นั่น
ว่าแล้วเพิ่นเปิดเพลงพรเกี้ยวกันอยู่หาวัดเกี้ยวน้ำเพิ่น คำเกี้ยวมันจะเหิงเลย
กินอย่างเดียวพอว่ะ
<laughs> กินได้กับพ่อกินได้กับมา ว่าแล้วเพิ่นจะให้เกี่ยวกันอยู่หั่นแหละค่ะบ่ได้เกี่ยวซ้ำ คำเกี่ยวสิบ่ได้เปิดห้านนายของเกี่ยวนะ
อืมเนาะ
<laughs>
อย่างนี้
ยาวเลยนะเนาะ ผัวกลับเข้ามาเอ้าใช่นี่ <laughs> หาเมียเปิดห้านบ่เห็นได้ เออ
เลิกเรียนเลยเนาะนี่ไง
เลิกเรียนแล้ว
นี่ยาวนะ
บัดเพิ่งบัดเพิ่นอัน ปิดเทอมนี่เนาะเงียบหลายมื้อเติบอยู่ดอกนี่
มามามาเถอะ รับสนุนห้างค้าตัวเองครับ
อืมคือละ <laughs> ตัวบงไหนกับแปรตั้งแต่อยู่ยังอยากสนับสนุนเพิ่นนะ
เฮ้ย ชัวมีอยู่นะจริง
หัว ได้
เอ๊
อืมเงินเมียหายกินนี่
<laughs> เขามีให้กับยาเขาไปซื้อน้ำมันเอาอีกมันเยอะจ้ะ
ก็ โอ้ไหนให้พี่น้องเลย
เออ
เงินเต่งใครเนาะเงินเมียหายแล้วก็มาสนับสนุนกันต่อแล้วปัดเลย
มามามาอย่าละหมุนเวียนกันนี่ได้จ้ะนี่ได้ ซื้อข้างนอกได้ ห้านเมียเจ้าของก็เปิดอยู่วันเจ้าของบ่ดีบ่
ว่าได้ไปใช้แล้วเงินเนาะ
กันเองมุนกันเองอยู่นี่บ่
เออวนกันเองอยู่นี่เจ้ากอกเจ้าเข่าวนกันไปวนกันมา
รถตู้มาแต่ไส
<laughs> เห็นตาขี่วนไปวนมาอยู่
รถตู้นะ
เฮ้
บ่รถตู้เลย
เออ
คือมาแต่ไทยไปจ้ะ
ใช่
เฮ้ยมันไต่กำแพงไต่หัวมัน
มันตู้สีขาวบ่ เฮ้ยคือบ่เห็น
เอออย่ามา
นี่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 ตัวนี้ก็มีนี่ล่ะ
อ๋อ ทั่วสามชาว
อืมสามสาว
อืมอันนี้เฉพาะเหมาะสำหรับทางผู้เฒ่าบ่นี่นะ
ข้าวผู้รุมกินได้เบิดเหรอล่ะ
อืมมันดีแบบ อันนี้เนาะสุหลายเขาเจ้าไม่จะมากินกาแฟพวกบำรุงมัน
แม่นเพราะว่ามันดีปวดเส้นปวดเอ็นเมื่อยนอนหลับกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า มันดีได้ย่างซุมื้อนี่คือว่าเห็นอย่างมากมีแต่กาแฟแบบเฮ็ดเพื่อสุขภาพเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ใช่ตัวตู้ที่บ่เฮ้ย
อ่ะก็อยู่ในตู้เลย ทางมันจะร้องลงมาบ่ได้แล้วเข้าไปทางเส้นนี้เพราะมัน ทางมันนั่นนะ
ไปได้อยังมั่งล่ะเพิ่นพาไปอยู่
รถตู้บ่
เมื่อเช้านี่ก็เห็นอยู่รถตู้คันหนึ่งไป
อืม อ๋อ ตัวแรกมันเคยไปเนาะ
อืม อืม
อันตรายได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางโกนก็แนะนำเสนอทาง อันนี้เพิ่นอยู่หาเพิ่นยังบ่มานี่อยู่ บ่อยากให้เพิ่นมาถมนี่ย่านนี่สิได้มันรถมันปีนมันหยังอันตราย
เพิ่นว่าเพิ่นคุยกันทั้งสองพังอยู่หาจักจังใด
แต่ว่าเส้นนี้นั่นก็เพิ่นสิบ่อยากเข้าเฮ็ดนี่เพราะว่ามันต้องคุยกับอีกฝั่งบ้านนึง
แม่น
เพราะว่าต้องคุยเข้ากันนะจังลงมือเฮ็ดตัวนี้นะพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้เข้าใจเพิ่นอยู่ ทดเอาและคอยมาคอยขี่คอยไปนะว่าแต่ระวังนะตกคลองนี่ข่อยบ่ได้รับผิดชอบเด้
เอามื้อน่ะ
อืม
บ่เพิ่งเนาะสำพอลงคลองหันหันก็ได้
อ่าบ่อยู่ คนกันเองนี่ก็ดิใส่กันเองบ่
<laughs> ว่าแต่เดียวพี่ว่าตกคลอง
อืม มันห่วยเนาะ
แม่น
มาเดี๋ยวจะออกไปเฮ็ดเวียกก่อนเอาขนมนี่ก่อน
ชุดตอนนี้ได้หันอ่ะ
นั่นก็ยังบ่ทันได้ชุดอยู่พี่น้องยังขาดหลายอยู่อยากได้ซ้ำตัวนี้ให้ เป็นยามใดนี่นะ เพื่อชุดมาพี่แล้ว ชุดพี่ตัวนี้กับชุดมานี้แล้วก็ข้างหลังคนอีกแถวนึงกับ พ่อวันนี้นะ
จะงามไรบ่ อ้าว
ดึงหน้าดึงหลังอยู่
ขายไปก่อนขายไปก่อน <laughs> มีจึงตืม ทำได้ตืมนะมันตืมหลาย
ลายย่างกันแล้ว
แม่น ให้เจ้าสาวยังมาเบิ่งดู ทางนี้ก็มีคือกัน
เบิ่งกันนะพี่น้องเด้อช่วยกันได้พี่น้องเนาะ ดึงช่วยกันได้
<laughs>
มันเอาแบบนี้นะไปผ่าทางแม่ลูกอ่อนแม่ลูกน้อยก่อนเนาะอย่างนี้เนาะเจอกับแมว
อื มแม่ลูกน้อยบ่
ไปหาเราอีกก้อนมือนี่
แพนพอดเพนเพิดแน่แม่ลูกน้อยก็ได้
แบบใด
แพนเพิดเพนหยังหั้นแหล้ว
โอ้ยเพิ่นเอาอะไรก็เนาะมันนั่นมันสำหรับมันเป็นช้าเป็นให้อยู่นึกกินช้า
<laughs> นมเท่านั้นแหละแม่ลูกน้อยก็ได้
เนาะป้าเอานุ่มก็ได้
อืม เพราะว่าจะได้มีวิตามินซีแน่
อืม นุ่มมูนี่เนาะ
แม่น
นุ่มดีกว่า แพ็คแพ็คเนาะ ไปแล้วเอาหนึ่งเอาสอง
อืมคิดเอาเองเลยเด้อ
ฮะ
ไล่เอาอ่ะ
กินให้เบิดก่อนแป๊บนึง
<laughs> ของก็ขึ้นให้พี่น้องเลย
ซื้อเองคิดเองเลยบ่นี่
คิดเองเลย
มันช้ำโมเมนว่าคอยไปซื้อตู้เย็นมื้อนั้นแหละนี่กะ อยู่ที่โปนมื้อน่ะ เจ้าของขายบ่
ใช่ได้แล้ว
เปิดบิงก็เปิดบ่เป็นบัดนี้เอ้าให้ก็เปิดเอง ใช่นี่น่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าคูณสอง บวกตัวนี้
สาวหก
สองหกห้า ห้าห้าสองเนาะ
แม่น
บวกห้าสอง หนึ่งสี่สอง อืม ตรงนี้แหละเสียงใช้ได้ดีนะ ซื้อเองบาทนี่
ตอนนี้สิบห้า
สิบห้าบ่ บวกสิบห้า
ตึ๊บ
หนึ่งห้าเจ็ด พอให้หกศูนย์เลย ของเงินเมียหนึ่งผมมีใช่ไหมนี่ อ่าทอนทอนทอน
ทอดเอาทอดเอาทอดเอาสี่สิบค่ะ
นี่บ่ นี่เด้อ
จะมาหายหกศูนย์ได้บ่
หกศูนย์ก็ได้
เออหกศูนย์ได้ก็เอาสี่สิบพัน
หนึ่งสอง
ไว้น้อยแนวก็เอาแล้วก็ได้ไว้น้อยแนวก็ได้นับเอา
เราจะได้เอาเงินเจ้านั้นได้ไปช่วยเหลือบางต้นพี่น้อง
ดีเด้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 
อ๋อนี่เลยบอกบ่ได้ ว่ากันเนาะ
อ้าวเงินกันแล้ว
นี่เลยบ่
เออเนี่ยว่าได้แหนบละชิบแหนบละชิบแต่เอาสองแหนบค่ะ
สี่สี่สิบบ่ สี่สี่แน่หมดแล้วบ่
บ่เอาเจ้าก็เอาไว้ชิบดำเด้จากวันนั้นประสบการณ์ เอาไว้ทอนใช่ใช่
เอาไว้ทอนนั่นแหละเนาะสาม สี่ สี่เองเก็บมาเองเด้ออ่ะโอเค ไปเลยเด้อ
ครบอยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ เอาใช้ถุงใช้ถุงใช้ถุง
โอเค เก็บสองชุดนะ
เออ
สองชุดสองชุดอันนี้
แล้วเนาะบริการเองแล้วแล้วบ่เฮ็ดได้สะ
หนึ่งสี่
อ้าวนี่แหละ
สองชุดกับสองสองเพชรและก็เห็ด เยี่ยมยามเลยอีกก้อนมันนี่พี่น้อยแม่ลูกน้อยพอมื้ออื่นได้เดินทางไปเฮ็ดเวียกอีกแล้ว
นี่นี่อีกแล้วติ
อืมนี่แล้ว กันว่าวันที่วันที่เช้าเอ็ดนี่ก็ว่าวันเกิดสาวน้อยก็ว่าก็ได้
ครบอีกแล้ว
ขอเค้กขออย่างเล็กน้อยนะพี่น้อย
วันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่มาเนี่ย
จะได้ลงมาใหม่อีกนะพี่น้อยวันที่เช้า คือจะได้เดินทางอีก
จักเชได้จัดหรือบ่แล้วพี่นี่ก็ได้
ครับ
ได้ชื่อเค้กมาให้เราเป่าไว้ชื่ออะไรเป็น
หากชื่อเป้าชื่อได้บริจัดดอก
แมน
เป้ากับเป้าแบบธรรมดาชื่อนะเพราะนั้นเนาะ
เพราะว่าตามธนาคารเด้
เอามันบ่คือเก่าแล้วทีนี้
เออ มันบ่คือเก่าแล้วบ่
มันบ่คือเก่าเลย
เฒ่าลงแล้วติ
เอาลงมาใช้เกิบอยู่ใช่
อยู่พี่
มันเกิบอีกแล้วบาน
อยู่ได้ไหมค่ะพี่
ไปเถอะเด้อกินแล้วก็แซวนี่ได้บัดนี้
พี่ได้กระแสนี้ได้บ่
เดินทางก่อน
ค่ะ
นะลูก
ขอบคุณขอบใจเด้ออุดหนุนก็ได้ขอให้เจ้าห่างเจะมีเด้อ
สาธุ
ขอให้วิวเจ้าขึ้นปังปังเด้อเด้
สาธุสาธุเด้อ
ออ่า เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งให้เราเด้อเด้อวิวแล้วค่ะ
ดูดูอ่ะเบิ่งแยงหักแพงกันเด้อเนาะ
เออ ไปใส่มาใส่กันให้รอดปลอดภัยเด้อเอาให้เจ้าร่ำรวยคนใดคนเด้อรวยขึ้นรวยขึ้นไปเอา
เลยสาธุพี่น้อง อ่าชื่อซอยมื้อนี้แสนหกเนาะมื้อหน้าได้ครับ
อวยพรให้ลูกค้าให้พี่น้อง
อ่าร้อยสามสิบล้านซะเนาะ
เออ
<laughs> เอาเป็นลายๆเด้อได้
บอกอะไรยาวให้พี่น้อง
เอาเนาะ
ไปจ้ะโอเคแล้ว
เจ้าว่าว่าเอา ขอบใจละลายเด้อมื้อหน้ามาซื้อซอยอีกเจ้า
เอานี่ก็สิเอาคือกันเนาะ คุณน้ำสั่งก็จะรีบอุดหนุนกันอีกได้เหรอวะบ่แม่นอุดหนุนเธอเดียวนะหายจ้อยเนาะ
เอาสาพังเบิ่งมืออื่นเนาะแต่ว่าหัก พี่น้องเอ้ย เรื่อง ในถุงหอยเฮานี่มันยาก อื่นเพิ่นละเบิ่งก่อนมื้อนี้ก็สิเบิ่งซอยกันอืม
ผมให้เอากระเป๋าแล้วจะหมดเลยเนาะ ได้กระเป๋าแล้ว
กระเป๋าเฮาบ่ได้พายโอ้ตรงเลยเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> โอ้ยังจกวะ
มันมันพายแล้วมันปวดบ้าแล้วมันบ่มี
<laughs> มันว้าวใช่เหรอ
มันเบาเด้
เออ
รถไว้อยู่ในรถพุ่นแหละ
เอ้ยเนาะ
อืม
ไปซะ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ
โอเค
อ่าสนับสนุนร้านค้าตัวเองพี่น้องเอ้ยเนี่ยพี่น้องเนาะเบิ่งแยงประกอบประคองกัน อันนี้เป็นเป็นสูตรได้พี่น้องเอ้ย เป็นสูตรเข้มข้นเด้อนี่เด้อในการซื้อขายนี่แบบนี้
สุด
เฮาบ่ซื้ออยู่นี้บัดเฮาไปซื้อข้างนอกกะ มันก็บ่คักปานใดพี่น้องถ้าอยากช่วยกันการดึงกันก็เอาร้านเฮาเองดีกว่า เนาะ
อืมไปทางไหนกันซื้อเนาะ
แม่นเพราะว่าร้านเฮามันราคามันถูกอะนะพี่น้องข้างนอกมันก็ธรรมดาเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาบ๊ายบายพี่น้องเนาะ
โอ
ไปก่อนเด้
้
อ
ยป่ะโอเคใช่ไหมพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลก็สิขอลาก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะที่เข้ามาติดตามได้รับส้มซ่องของแม่น้องเปลมาตลอด อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องเปลก็สิขอลาก่อนเด้อเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง